โค้ชพี่หญิงนะคะ เป็นคนที่แบบหาตัวตนได้แบบชัดเจนมากๆเลย ซึ่งเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ไม่ไม่ค่อยจะชัดเจนกับตัวเองมาก่อนเลย พอมาเรียนนะคะ รู้เลยว่าเฮ้ยการที่เรามีจุดยืนในตัวเองอะ่ะเราจะต้องเริ่มจากตรงไหน หาจุดเด่นของตัวเองอะ่ะเริ่มด้วยวิธีไหน สวัสดีค่ะ ชื่อวรานิชทิติวัชระอนันต์นะคะ ชื่อเล่นก็แพรนะคะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลย เรียกได้ว่าวันนี้มาเจอกุญแจนะคะ ดอกสำคัญในการที่จะปลดล็อกตัวเอง ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเฮ้ยจากคนที่แบบว่าเหมือนแบบเหมือนไม้หลักปักเลนอะบางทีย้ายไปตรงนั้นบ้างย้ายไปตรงนี้บ้าง บางทียังไม่เจอตัวตนตัวเองอะไรเลย ถ้าวันนี้ใครก็แล้วแต่นะคะแพรอยากจะบอกเลยวันนี้ไม่ได้อวยนะคะ แต่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครกำลังตามหาโค้ชหาครูดีๆอยู่ อยากจะรู้เข็มทิศชีวิตตัวเอง อยากจะรู้ว่าการทำยังไงให้แบบมีคอนเทนต์ที่ดึงดูดคน อยากจะรู้ว่าวิธีการปรับลุคยังไงให้ตัวเองดูดีขึ้น แล้วทำให้ตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้องแบบมืออาชีพทำยังไง ต้องติดอาวุธเรื่องพวกนี้ให้กับตัวเองแพรแนะนำเลยว่าต้องมาหาโค้ชแม่เป้แล้วก็โค้ชครูพี่หญิงเท่านั้นนะคะ